เรื่องแรกวันนี้เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนั้นได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าพอใจผลการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก และการประชุมที่เกี่ยวข้องพอใจเพราะว่าอะไรท่านนายกครับได้กล่าวถึงผลสำเร็จสำคัญครับสำคัญอย่างไรสำคัญคืออาเซียนได้ให้ความสำคัญกับการรักษาให้อาเซียนเป็นภูมิภาคที่มีสันติภาพและเสถียรภาพเพื่อให้อาเซียนสามารถจะรับมือกับความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์และภูมิเศรษฐศาสตร์ของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับการแข่งขันของมหาอำนาจรวมถึงมาตรการในการรับมือกับมาตรการภาษีของอเมริกาส่วนทางด้านเศรษฐกิจครับไทยได้ผลักดันการรวมตัวในภูมิภาคให้แน่นแฟ้นและมีเอกภาพควบคู่ไปกับการบูรณาการห่วงโซ่อุปทานเพื่อรับมือกับความผันผวนของเศรษฐกิจโลกอีกเช่นกันล่ะครับส่วนในด้านสังคมล่ะครับมีอะไรบ้างในด้านสังคมคือการส่งเสริมประชาคมอาเซียนที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงเป็นการส่งเสริมความมั่นคงของมนุษย์โดยเฉพาะการร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะเลยยาเสพติดนี่สำคัญมากๆครับและสุดท้ายครับด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนไทยได้มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนวาระสีเขียวเพื่อบรรลุเป้าหมายกรีนอาเซียนโดยเน้นไปที่เรื่องของการรับมือกับภัยพิบัตินะครับและการแก้ปัญหาหมอกควันครับ